น้องต๊อบกับดอกไม้อะไรสวยกว่ากัน ตอบความตอบตามความจริง ดอก
ดอกไม้ค่ะ
ทำไม
ยังจะ
สวยตรงไหน
ยังจะถามอีก
ลองพื้นเปื้อนไหมวันนี้ลองพื้นหนัง
รองพื้นจะเปื้อนดอกไม้อยู่แล้ว ดอกไม้เปื้อนรองพื้นนะ
ดอกไม้สีส้ม
Oh my God.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับตอยครับ
ตอบครับ
กับ The Coup Channel
ชาแนล
เย้วันนี้มาดูดูใช่เป็นหนังคาเวียร์เลยเนี่ยวันนี้อ่ะวันนี้เรามางานเปิดตัวอีกแล้ว
แอร์เมสหรือวิกตอง นี่รับจ็อบเหรอ
ใช่เรามารับจ็อบ
รับจ็อบ ลงทะเบียนเชิญทางนี้ค่ะ
มาสิคะลงทะเบียนลงทะเบียนอะไรคะผู้ป่วยโรคอ๋อไม่ใช่
งานเปิดตัวนี้
วันนี้เรามางานเปิดตัวอีกแล้ว
Mercedes-Benz GLC Coupe นั่นเอง
คืออยากจะเอาเครื่องดื่มชูกำลังไปให้พี่ๆที่
อืม
Mercedes-Benz มาก
เพราะว่างานเปิดตัวถี่ยิบ
ถี่ไม่พอถี่ยับเลยค่ะแบบว่าเดือนละครั้งสองครั้งจนบางทีงง
ถี่ยิบ สงสารชมพู่บ้างบางทีอะไรบ้าง
วันนี้พี่ชมพู่มาไหมไม่รู้แต่ละมุดมาค่ะ
เออ ละมุดกับทุเรียน น้องดูเรียนกับน้องละมุด
น้องดูเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารถยนต์รุ่นนี้นะพิเศษยังไงมันเป็นยังไง
อืม
แล้วราคาจะเป็นยังไง
อ๋อ
แล้วออปชั่นจะเป็นยังไงอะ
โอ้ย แพงมะ โอ้
ซึ่งรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะคะ จะเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวมาก ๆ เลยค่ะ ระหว่างความเป็นอเนกประสงค์ของรถยนต์ SUV นะคะ แล้วก็ความสปอร์ต ความโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวรวมไปถึงความสนุกในการขับขี่แบบรถยนต์คูเป้ด้วย
Completes our full portfolio range of S U V cars, starting from the compact G L A all the way up to our luxurious G L S and of course the pure off-roader, our G-Class.
คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เปิดตัวออกมาเรียบร้อยแล้วเนอะกับรถยนต์ที่มีชื่อว่า
Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์เมติก Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นล่างนะจ๊ะ
ถามว่า
รุ่นรุ่นน้องชาย
นี่คือชื่อรุ่นรถ
อืม หรือกับเหชมเครื่องข้าวหวาน
ต้องสะพรึงงันไปกับความสวยงาม
สวยงามเส้นสายมีความเคลื่อนไหว
อืม GLC Coupe เนี่ยมันก็คือตัวถังคูเป้บนพื้นฐานของรุ่น จี แอล ซี Class
ใช่
ซึ่งก็เป็น SUV บนพื้นฐานของ C Class อีกทีนึง
ใช่แล้ว
มีความซ้อนในซ้อน Inception ของจี
ใช่ก็
แอล ซี
มิติก็จะยาวกว่า จี แอล ซี แล้วก็เตี้ยกว่าด้วย
อ่าก็คือมีความแบนมีความเคลื่อนไหว
อืม เคลื่อนไหว
เกลียดอะเอามาดูนี่ดีกว่าคุณพี่คุณพี่ตากล้องตรงนี้นะคะ
แล้วมีความสปอร์ตนิดนึง
เขาบอกสปอร์ตนิดๆสปอร์ตนิดๆสปอร์ตนิดๆสปอร์ตเหมือนมดกัดนิดเดียวไม่ใช่ป่ะไม่ใช่มะเห็นได้ว่าเส้นหลังคามีการออกแบบใหม่หมดเล
สปอร์ตนิดๆ ใช
ย เห็นไหม
ดูสปอร์ตเพรียว
ปกติเส้นหลังคาก็จะมีโป่งๆ อันนี้ก็คือแบบว่าลาดเทไปเลยอย่างนี้
อืม
GLC Coupe ที่ขายในประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นล่างหรือว่ารุ่นแพงเนี่ยนะ ก็จะมีการตกแต่งภายนอกด้วยชุดแต่ง เอ เอ็ม จี หมดเลยนะจ๊ะ
ใช่ ก็จะตัวถูกตัวแพงก็จะเหมือนกันเลย ล้อนะจ๊ะ ล้อแม็กขนาดยี่สิบ
อืม
นิ้ว เหมือนกะเหมือนกัน
เออ เหมือนกันลายเหมือนกันเลย
ใช่ มีบันไดข้างมาให้ด้วยคุณพี่กันชนหลังกันชนหน้าเหมือนกัน
ใช่ อะอะไรคือชิ้นเดียวกันเหรอ
มี
สลับกันได้งี้เหรอ
ไม่ใช่เหมือนในเกรด สองเกรดเหมือนกัน
อ๋อสองเกรดนี
ซุ้มล้อมีความแบบ
้
อือ อือ ซุ้มล้อดำเล็กๆ
หรอ หรือว่าซุมบ้า
ให้ความแบบ
ไม่มี
crossover เล็กๆตรงนี้
ให้ความอะไรเป็นเส้นสายที่ดู
เคลื่อนไหว
ด้านหน้า อ่ะ พูดถึงกันชน
ได้กระจังหน้าแบบ Diamond Grille
ใช่แล้ว
แล้วไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Intelligent Light System จ้า
เหมือนรุ่นพี่ จี แอล อี ห้าร้อย อี ที่พี่ถ่ายมาเลยใช่ไหม
ใช่ ไฟหน้าก็จะขยับขยับได้
นี่ แล้วเธอรู้ไหม
อืม
เน็ตแรงเลยนะ
เทาะ
เพราะเส้นไฟหน้า Daytime Running Light เป็นแบบ fiber optic นะ
เป็นว่าติกหรอ
อืม
แล้วดูสิเหมือนดวงตาด้วยนะ
ไวเลย เออ
ซึ่งดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
อ่า ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อีดี
อืม
ทั้งหมดเลยทั้งชุดนะฮะ
นี่โลโก้โฟร์เมติก ขับเคลื่อนสี่ล้อ
ด้านท้ายนี่ต้องพูดก่อนเลยว่า
ว่า
มีความคล้ายคลึง
คลึง คลึงอะไรเอ่ยคลึงอะไร
คลึงอะไรดีอ่ะ มีความคล้ายคลึงกับ จี แอล อี Coupe เห็นไหมด้วย
อื มซึ่ง จี แอล อี Coupe ราคาแพงมาก ถ้าใคร
แรงเหมือนตัวรถไงเธอ
แรงเอื้อมไม่ถึงก็มา จี แอล ซี ก็พอ จี แอล ซี Coupe ก็พอ
นี่แล้วก็เหมือนกับมันเป็น signature ของรถยนต์คูเป้ของ Mercedes-Benz นะ
อือฮึ
ที่จะมีไฟท้ายยาวแบบนี้
ใช่
ฝากระโปรงท้ายที่ไม่มีทะเบียน
ใช่แล้ว
ทะเบียนอยู่ที่กันชน
อือฮึ
ท่อไอเสียที่เป็นท่อไอเสียรูปทรงเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงลิงโกอิโต้บัม เซ็นเซอร์ก็มีให้รอบคันเนาะ
อุปกรณ์ ใช่ มีระบบ P-Cat P-Safety
อ่า Pre-safe มาให้
Pre-Safe System
รวมถึงมีระบบช่วยถอยจอดให้ด้วยอย่างนี้เป็นต้น
อืม
อ่ะเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่าป่ะ
เดชะบุญ เดชะบุญ
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราสลับกล้องเหมือนพี่ต่อยไตรภพนะ เราจะมาที่ดูคันขาวกันบ้างนะคะ อ่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเนาะที่ราคาแพงกว่าก็คือชื่อรุ่นว่า
ใช่ นิดนึง Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์เมติก Coupe เอ เอ็ม จี Plus
ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่การเปลี่ยนหน้าจอเป็นขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว
แล้วก็มีกล้องคู่
ใช่ ได้ข่าวว่า
สามารถเดิน เอ่อ โฟกัสแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มี bokeh ได้เนาะ
มี bokeh เบอร์หลัง
แต่
เบอร์หลัง
อ่ารุ่น เอ เอ็ม จี Plus แตกต่างกับรุ่น
อ่า
เอ เอ็ม จี Dynamic ยังไงคุณพี่
คือหนึ่งอย่าง Keyless Go ระบบเปิดไฟท้ายที่เป็นแบบไม่ต้องใช้มืออ่ะ มันอยู่ในรวมอยู่ใน Keyless Go ด้วย
อ๋อ ก็คือใช้เท้าแกว่งขาเซียนได
ใช่ ถ้ารุ่นใช่ ถ้ารุ่น Plus ก็จะมีมาให้
้ แต่ณจุดนี้เราไม่มีกุญแจก็เลยจะโชว์ฝากระโปรงท้ายนี้ก่อน
ไม่มีกุญแจเราก็จะต้องเปิดแบบ ใช่ วิธีการเปิดนะจ๊ะ
นี่คุณพี่ตากล้องมาดูสิคะ วิธีการเปิดเนี่ยนะ เก๋ไก่สไลเดอร์มากๆ อุ๊ย ตายแล้ว
จบ
ต้องใช้วิธีจกอย่างนี้เหรอลูก
จบ
หนูเป็นงูเหรอคะหนู นี่ก็คือวิธีก็คือฝาท้ายไฟฟ้า แต่ก็ต้องพูดก่อนว่าฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งรุ่น
ใช่
เอ เอ็ม จี Dynamic ก็มีมาให้
ก็ได้ไฟฟ้าแล้ว
อืม แต่ว่าจะไม่มีการเตะโด่งเตะขา
เตะ ใช่แล้ว เห็นเป็นรถแบบทรงท้ายลาดอย่างนี้
เห็นนางลาดๆอย่างเงี้ยขนของเพียบนะจ๊ะ
ใช่ ได้ยินว่ามีปุ่มแถวๆนี้
เออ ใช่ สามารถพับเบาะได้เลย
แต่เราเปิดตอนนี้ไม่ได้เพราะว่ามีกล้องถ่ายอยู่
ใช่ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าการเก็บงานหรือว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยดูดีมากๆเลย อุ๊ยแต่นี้ขนของได้เยอะนะเธอ
อู้ อุโมงค์ผาเมืองคุณพี่
ไม่เบาเลยนะจ๊ะ ไม่เบาเลยทีเดียว ราคาไม่เบา <chuckles> เอาไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
นำเข้าไง
นำเข้ารถนำเข้าเนาะรุ่นนี้นำเข้าเนาะ
นำเข้าไง
ที่พี่จูนสาวิตรีก็ได้บอกไว้ว่า
พี่จูนสายวิตี
เวลาเราพับเบาะไปแล้วเนี่ย
อืม
พี่จูนบอกว่าสามารถขนถุงกอล์ฟถึง เจ็ดแปด ถุงเลยทีเดียว
เดี๋ยว ไปนั่งสองคน เอาถุงกลับไปทำไมเจ็ดแปดถุง เอาไปขายเหรอ
ทศกัณฐ์เหรอ ฮะ กลิ่นหอมเชียวเออ
กลิ่นก็ดีอืม
น่าดมน่าคลุกตัว
บูการีอความากๆ
นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเราจะพับเบาะแบบ one touch ให้ดูนะจ๊ะ เพราะว่าสวิชเนี่ยทำดีกว่ารถยนต์หลายๆรุ่นเลยนะ
อืม
สวิชดูไฮโซมากๆเพียงแค่เรา อ้าว พับไปแล้วอะค่ะ คุณพี่ขา อีกเบาะมา อีกเบาะมา นี่ไง ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ปุ๊บ โอ้ยตายแล้ว อื้อหือ
ถุงก๊อปถึงเจ็ดแปดถุงเลยทีเดียว
หรอ หรือถ้าเป็นถุงอย่างอื่นจะได้กี่ถุงอะเธอ
ก็น่าจะได้หลายร้อยถุงอยู่นะ
<chuckles> ถุงอะไรหรอ
ได้เป็นพันถุง
ไม่รู้เรื่องเลยถุงอะไรอะ
ถุงก๊อบแก๊ปถุงก๊อบแก๊ป
อ๋อถุงก๊อบแก๊บงี้ไง อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหญิงแห่งวงการเบาะหลังเนี่ยไปนั่งเบาะหลังให้ดูก่อนดีกว่าว่าเห็นหลังคาลาดๆแบบเนี้ยจะฟาดหัวเราหรือเปล่า
หัวจะติดไหม
นั่นน่ะสิป่ะ ต้องปิดด้วยไฟฟ้านะคะลูกค้า
เพื่อความพรีเมียม
นี่ไม่ใช่พรีเมียมอะค่ะมันมันต้องปิดด้วยไฟฟ้าค่ะ เห็นไหม โฟร์แมติก อ่ะพูดเลยเป็นยังไงบ้างเจ้าหญิงว่า
Headroom
Princess of Queen West
Headroom เหลือประมาณหนึ่งกำปั้นก็ยังได้อยู่ไม่ติด
อ่า
แต่ว่า คือด้วยความที่เป็นสีดำอ่ะมันจะเลยรู้สึกว่ามันอึดอัดนิดนึงแล้วก็เส้นบ่าก็สูงนิดนึง
อ่า หรอเรื่องบ่าเยอะเหรอ
อืมแต่ว่าสิ่งที่ดีงามคือ ช่วงเท้ามัน
อ่า
ใต้เบาะมันกลวงกว่า บีเอ็มเอ็กซ์บีเอ็มดับเบิลยูเอ็กซ์สี่ใช่
เขาเรียกว่ามันมีที่ให้สอดเท้าอย่างนี้
ใช่คือเป็นนี่ลงทุนไปงาน บี เอ็ม Expo เพื่อที่จะนั่งเปรียบเทียบให้เลยนะ
เกลียดในความพยายามตรงนี้
<laughs> คือเท้า
ไม่แต่ก็บอกก่อนว่าเวลาเรานั่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบเออเราชอบเนื้อเบาะ
อืม อืม
มัน support แผ่นหลัง
ใช่ แล้วตัวฟองฟองน้ำก็นิ่มกำลังดี รู้สึกนิ่มกำลังดี
แล้วตัวหนังอะสบายสบายเด้อเลิศน่ะ
หลังก็มีความแบบยุบยุบตัวลงไปอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยตัวเบาะก็มีการแบบว่ายืดออกมาเพื่อรับกับเอ่อรับกับตัว
หลังกับน่อง
น่องต้นขา
ใช่ไหมอืม
ทำได้ดีตอนแรกคิดว่าข้างในจะเข้ามาแล้วอึดอัดนั่งไม่สบายนะเอาจริงๆเพราะว่าเบาะหลังมันดูหลังคามันดูลาดเทมากแต่ว่าเขาเว้าเนื้อที่หัวได้ดีเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ มีแอร์มาให้ สวยงาม ตามสภาพเบนซ์
เฮ้ยคือไม่ได้แย่นะแล้วก็ที่วางของที่วางแขนอะไรก็สบายนี่ไงเธอใช้งานได้จริงนะไม่ได้กำมารอนะ
พอวางแขนหน่อย อู้
ดูสิ ตายแล้วเก็บของลับได้เยอะเลยเนี่ย
ของลับ
หลอดไง นั่งสบายเกินคาด
นั่งได้นั่งได้นั่งได้ คือถ้าตอนเนี้ยให้ตัดสิน
ความสามารถเกินจริง
ถ้าให้ตัดสินเทียบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สี่ อ่ะ
อืม
นางน้องมาเบน
มาเบนซ์เลยเธอชอบเบนซ์ไง
ใช่มาเบนเลย
เธอชอบไม้แท้
มี Ashwood มาให้เบาๆ มีที่ขูด
นี่เอานี่ไง นี่ไง
ลำโพง Burmester แบบสามารถถอดออกไปขูดวาซาบิได้
เนี่ยก็คือในรุ่น เอ เอ็ม จี Plus คุณผู้ชมก็จะได้ลำโพงแล้วระบบเครื่องเสียงแบบ Burmester สิบสาม
อืม Burmester ลำสิบสามจุด
อ่ะคุณผู้ชมเรามาอยู่ที่ภายในของ GLC Coupe พูดแค่นี้แล้วกันนะ กูไม่พูดชื่อเต็มละ เหนื่อย
ตัวตัว plus
ตัว Plus ด้วย
plus plus
ซึ่งความเปลี่ยนแปลงนอกจากจะมีระบบฝาท้ายแบบที่เตะโด่งแล้วเปิดขึ้นมาได้เนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ระบบเครื่องเสียง Burmester แล้วมีอะไรอีกต๊อบ
หลังคาซันรูฟจ้ามาแล้วนี่
นี่ ทำไมปกติเธอไม่มาเหรอสลูปเธอไปอยู่ไหน แล้วก็มีอะไรเพิ่มอีก
มาในตัวนี้ไง Head up display
นี่มี Head Up Display ไม่ค่อยเห็นในรถเบนซ์เนาะ
Head up <laughs>
นี่ก็เป็นรุ่นแบบอีกกี่รุ่นที่มีมาให้
ใช่พวงพวงมาลัยก็จะไม่เหมือนกันด้วย
เป็นแบบท้ายตัดแฮชแบ็ก
ไทยตัดเนาะ
ไม่ใช่มา
ไหน
นี่ไงเขาหมายถึงตรงนี้
<laughs> คือจะดูสปอร์ตมากขึ้น
ไม่มีท้ายตัด
จะไม่กลมกลมดุกดิกดุกดิก
ใช่ จะไม่กลมกล่อมเหมือน เอ เอ็ม จี Dynamic
ใช่ แป้นเบรกแป้นแป้นคันเร่งก็จะเป็นแบบสปอร์ตจ้า
อ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี Dynamic ก็จะเป็นแบบธรรมดานั่นเอง
สปอร์ตนิดๆสปอร์ตนิดๆทรงเบาะก็เป็นแบบทรงสปอร์ตด้วย
สปอร์ตนิดๆตามที่พี่จูนได้บอกไว้ให้พวกเราฟัง เป็นที่มาของความนั่งสบายมากขึ้นจากรุ่นปกติ
ใช่อกกระชับเชียร์
ใช่ไหม แต่ออปชันอื่นๆที่อยู่ในรถเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าหน้าจอระบบ
เหมือนกันเลย ใช่แล้ว
Command ออนไลน์จาก Mercedes-Benz ที่มาพร้อมกับ Touchpad แล้วตัวนี้เหมือน
อืม อืม
C-Class ทุกอย่างเลยยกเว้นแต่บางชิ้น
ใช่แต่ ชิ้นนี้สวยเชียร์ชอบมากเลย
เราชอบอย่างหนึ่งคือ Mercedes-Benz เลือกวัสดุแล้วก็โทนสีการตกแต่งอะดูดีแล้วสัมผัสดูดีมากเลยอะ
เนาะดูดีเนาะ อืมพรีเมียม
คือแบบ ไม่ได้จะว่าอะไรอะนะ
นั่น
แต่กับคู่แข่งอะคือมันดูโบแล้วไงโบจอยไปแล้วอะ
ใครเหรอ
อืม
ใครเหรอ
ไม่รู้ดิแต่คือแบบเนี้ยเดินได้จริงนะจ๊ะไม่เหมือน Vios เนาะเฮ้ยไม่ต้องพูดถึงมะ
เออ อืมอืม <laughs> อย่าไป
<chuckles>
reference เขา ปล่อยเขาอยู่ตรงนั้น
เดินได้จริง
อืม
แล้วก็วัสดุบุนิ่มก็ตามสไตล์เบนซ์
คือพรีเมียมก็พรีเมียมจริง ๆ อ่ะ
แล้วส่วนนี้ที่คือที่ต๊อบอยากจะแงะไปแปะฝาบ้านมาก
ก็คือเป็นไม้ Ashwood
ของแท้ด้วยนะ เขาบอกของแท้นะจ๊ะ
ของแท้
งานนี้ก็คือ
ฉันจะปล่อยปลวกมากัดแทะ
แอร์เอยอะไรก็เป็นแบบแยกฝั่งอะไรปกติ
อืม
ระบบนำทางไม่มีมาให้
แต่เป็นเตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว
มีความรองรับในการเสียบการ์ด
ก็คือสามารถเอาเอส ดี card มาเสียบแล้วก็เป็นเปิด Navi ได้เลย
ถูกต้องแล้วก็ GLC Coupe ทุกรุ่นเนี่ยมาพร้อมกับระบบ Auto Start Stop ด้วยใครรำคาญก็ปิดระบบได้
ใช่
แต่ต้องปิดทุกครั้งที่สตาร์ทรถ
แต่ส่วนส่วนใหญ่ก็จะรำคาญกันนะ
<chuckles> ไม่ค่อยรักโลกกันไงเนาะ
เออแอร์แบ็กนะคุณพี่เขามีให้ถึงแปดลูกเลย
อืม ดีจังเลยอะ
โอ้
ลูกดกมากเลยอะ
เยอะใช่
หัวปีท้ายปีเลยเนาะแปดลูกอะฮะมาพูดถึงตำแหน่งการขับขี่ดีกว่าก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าตัวรถจะปรับให้มันดูเตี้ยลง
อืม อืม
แต่ว่าตำแหน่งการขับขี่ก็ยังสูง แล้วก็มองเห็นทัศนวิสัยชัดเหมือนเดิม อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเรามองเห็นกล้องอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ดวง เจ็ดแปด กล้องเนี่ยที่กำลังถ่ายพวกเราอยู่
ใช่เขาน่าจะด่าเราอยู่ในใจ
นั่นน่ะสิ แต่ก็อย่าได้นำพา เพราะว่ารถอยู่แค่สองคันก็ต้องรีบถ่ายรีบๆจบเนาะ
อืม จะช่วยกันเนาะ
ทำไมฝากระโปรงใหญ่ขนาดเนี้ย
ดูเนาะดูแน่นเนาะ
เออดูแน่นมากเลย นี่คุณผู้ชมเห็นฝาแบบนี้ไม่ใช่หกสูบนะคะ
อืม เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบ
อืม สี่สูบไม่ใช่สี่สูบธรรมดาด้วย
เป็นสี่สูบแถวเรียง
อุ้ยมีระเบียบอ่ะเออดีดีความจุ
มีความเรียบร้อย ประมาณ อ่า สองจุดหนึ่ง ลิตรให้กำลังสูงสุดอยู่ที่
อ่า
สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรจ้า ผูกเข้ากับิเกียร์อัตโนมัติ
น่านะส
เก้า จังหวะแบบ G-Tronic งี้
คือเป็นบล็อกใหม่แล้ววันนี้ต๊อป
อืม
เป๊ะมากฉันชอบตรงนี้
คิว อืม รอคิวถ่ายนานก็เลยนั่งจำ <laughs> ก็เลยนั่งจำได้
อ่ะ
แล้วก็เป็นเทอร์โบคู่ด้วย เออนิดนึงใช่อืม
หรอจริงป่ะ ดีอ่ะมีเทอร์โบคู่เสียลูกหนึ่งก็มีอีกลูกหนึ่งทำงานได้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีเฮลลูบอยนะ
แต่เขาจะไม่เสียไหม
มันไม่ใช่เป็นอันนี้เป็นน้ำแบบน้ำน้ำลิ้นจี่เนาะ
ใช่นี่น้ำลิ้นจี่ระวังฉี่ออกมาเป็นสีม่วงนะคะแล้วก็มีไส้กรองอากาศให้ด้วย <laughs> นี่แต่บอกจะบอกว่าดูแข็งแรงมากเลยนะคุณผู้ชมอยากจะบอกเหล็กเหลิกวัสดุวัสดุ
สีชมพู <laughs> ก็ต้องมีไหม อันนี้ อันนี้อันนี้เก็บงานดีแล้วใช่ไหม
นี่คือเก็บงานดีแล้วไว้รับแรงไงเธอเหมือนที่
เนาะเนาะ
Civic ทำไง
รับแรง ใช่ใช่
เธอเห็นมาข้างๆ Civic เขาก็เป็นแบบนี้เพราะว่ารับแรงใช่ค่ะ
ก็เป็นอย่างงี้เนาะ เนาะเนาะ เนาะ เอามือล้วงเข้าไปได้
แล้วล่าสุดฉันไปดู Toyota Vios เอามาถ่ายรายการหนักกว่า
อืม
Civic อีกเธอ
จริงเหรอ
เอาไว้รับแรงพ่อว่างี้
รับแรง สวยอะ คือ
อ่ะให้เลือกระหว่างเปิดฝากระโปรงปิดฝากระโปรงขับจะเอาเลือกเปิดหรือปิดดี
เปิดฉันอยากโชว์เครื่อง
Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ แมติก Coupe ทั้งรุ่น
คูเป้
เอ เอ็ม จี Dynamic แล้วก็รุ่น
อ่า
เอ เอ็ม จี Plus เนี่ยส่วนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เอา Dynamic ก่อน Dynamic เป็นรุ่นล่างเนาะ
Dynamic ราคาอยู่ที่ สี่ล้านเก้าหมื่น บาท
อ่าถ้าเป็นรุ่น Plus ก็คือเพิ่มออปชันให้มันดูหรูหราแล้วก็ Plus จริงๆเนาะอยู่ที่ราคา
ใช่เพิ่มมาเพิ่มอีก สี่แสน บาท เป็น สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท
ถูกต้องคุณผู้ชมแต่ต้องย้ำก่อนนะว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นนำเข้าไม่ใช่รุ่นประกอบใน
ใช่แล้ว นี่ขนาดนำเข้านะเนี่ย
นั่นน่ะสิก็จะได้เป็นรถยนต์ที่
อืม
ผลิตจากเมืองนอกเมืองนากันเลยทีเดียวเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะตอยกับต๊อบก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกับ
ใช่แล้ว
The Coup Channel แต่อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ
ใช่แล้วใครที่สนใจ SUV ทรงชูเช่
ชงชูเช่ ชง ชงสปอร์ต
ใครที่สนใจ SUV ที่ดูโฉบเฉี่ยวทรงคูเป้แบบสปอร์ตแบบนี้ก็อย่าลืม
เออเส้นที่เส้นสายมีความเคลื่อนไหว
นั่นนะสิเพราะมีความสปอร์ตนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นิด
ก็อย่าลืมมาดูกันได้นะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ๆ สวัสดีครับ
มีความเคลื่อนไหวมีความเคลื่อนไหวเป็นจังหวะซุมบ้า
Oh my God.
Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ เมติก Coupe เอ เอ็ม จี Plus
คือการตั้งชื่อรุ่นของ Mercedes-Benz เนี่ยก็จะทดสอบความจำของเซลล์ไปในตัว
อืม
เนาะเวลาเซลล์ทำการขายรถก็จะต้องแบบจำชื่อรุ่นให้ได้